Put a little dirt on them.
เฮ้ยคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นบ่หำน้อยที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่แนะนำมาเล่นตามหรือทำตามเด็ดขาด เข้าใจไหมฝากไว้คิด มันไม่ดีนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ เอาละครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผมในช่อง TAWANFJ ศูนย์ศูนย์เจ็ด วี สอง นะครับสำหรับช่องนี้ก็เป็นช่องสำรองผมนั่นเองนะคุณผู้ชม ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องสำรองของผมไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะทุกคน โอเค ในวันนี้นะครับเราก็ จะมาเล่นค่าย พี จี เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมโอเคทำการกดเข้าไปเลยนะครับ อ่าโอเคมาคุณผู้ชมสำหรับในวันนี้นะครับ ก็จะเอาเกมอ่าสาวถ้ำนะทุกคนเอาเกมสาวถ้ำมาเล่นกันแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะก็ในช่วงนี้ก็ ฮิตกันมากเลยนะสำหรับสาวถ้ำนะครับ ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งนะที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้นะครับโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะทำการกดเข้าไปในเกมเลยนะคุณผู้ชมเจอกันในเกมไปเลยครับอ่าโอเคมาคุณผู้ชมก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในวันนี้ก็เอาทุนที่สามร้อยสามสิบแปดบาทนะทุกคนก็จะเริ่มต้นด้วยการเล่นเบสสองบาทนั่นก่อนเลยละกันนะครับมา ในวันนี้ก็มาดูกันนะครับสำหรับสาวถ้ำนะคุณผู้ชม ในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะฮิตกันมากเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ผมเอามาลงในช่องสำรองของผมนะครับยังไงก็ อย่าลืม กดติดตามให้กันด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วก็ สามารถเข้าไปกดติดตามช่องหลักของผมได้นะครับ โอเคมา ดูกันนะครับสำหรับในวันนี้ มาทำการซื้อเลยนะครับหนึ่งร้อยบาทจัดไป ก็เล่นเบ็ดน้อยนะซื้อหนึ่งร้อยพอนะครับ ทุนก็ไม่ค่อยเยอะนะในวันนี้ เอามานิดเดียวนะครับ ยังไง โอ้โห ไม่จ่ายนะมาละคิวโอ้โหไม่ ไม่ถึงบาท ไม่ตายเถอะ เจมา บาทเดียว โอ้โห ได้ทีละบาทนะคุณผู้ชมโอเคครับได้ A มาสิบบาท เคมาครับยี่สิบสี่สวยขึ้นไป คูณสิบสองนะทุกคนตอนนี้นะครับ วายแม่งไม่ให้ อีกหนึ่ง free spin เกลือแน่เลยรอบแรก เรียบร้อยครับโอ้โห ขาดทุนนะคุณผู้ชมสามสิบเจ็ดบาท ตายแล้ว ซื้อในรอบแรก มา เกมยังไม่จบนะครับมาทำการซื้อต่อเลย อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ จัดไปอีกสิบ free spin นะฮะทุกคน รอบแรกผ่านไปไม่จ่าย สองว่าไงอ่าเคนะครับ จ่ายแค่บาทเดียวนะ ยังไงโอ้โห โอ้โหยังไง สวยงามครับสองร้อยสี่สิบบาทเอาดิ ตัวอะไรไม่รู้นะเมื่อกี้ สัญลักษณ์เหมือนกบเลยนะทุกคน สวยงามครับถือว่าได้ รอบนี้อ้าว scatter ว่ะ แตกไหนเปล่าแตกไหนเปล่าช่องนี้ไม่ได้ครับสุดท้ายว่าไง ว่าไง แม่งไม่ให้นี่ครับ โอ้โห อีกหนึ่ง free spin นะ รอบสุดท้าย โอ้โห เรียบร้อยคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับได้มาสองร้อยสี่สิบห้าบาทนะก็กำไรสี่
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
อ่าร้อยสี่สิบห้านะครับ โอเคก็ถือว่าตีทุนกลับคืนมาก็แล้วกันนะครับที่เราเสียไป อ่าเมื่อกี้นะครับที่ขาดทุนไปนะ มา ขอเพิ่ม bet แล้วกันนะครับเอาไปที่สี่บาท จัดไป ยังไงไอเหลืองครับไอเหลืองสี่สิบแปดบาท มาเด้ ปาเข้าไปสี่สิบเก้า ไหวครับสวยงามเก้าบาท ยังไง โอ้โห โอเคครับ ยังไงก็อ่า อย่าลืมนะครับอย่าลืมไปดูในช่องหลักแล้วก็ในช่องนี้ด้วยนะครับก็ใครที่เข้ามาดูก็ กดติดตามกันไว้ทั้งทั้งสองเลยนะครับ ใครที่กดติดตามไว้แล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะโอเคมารอบนี้ห้า scatter นะครับสิบสอง free spin นะ มา สิบปาไป อือหือ เราซื้อในราคาสองร้อยบาทนะทุกคนในรอบนี้ เคมาหกบาท อืม ยังไงไม่จ่ายครับโอ้โหให้น้อยมากเลยนะเคมา สิบเก้า หก free spin นะครับ อ้าว scatter ว่ะทุกคน รอบนี้ว่าไงจะให้หรือเปล่า แถวนี้แถวนี้ ไม่ให้สุดท้าย ขอได้ไหม มาโอ้โหแม่ มีโอกาสลุ้นนะไม่ได้นะครับสี่สิบบาทปาไปยังไงลงมา สวยงามครับห้าสิบเจ็ดได้วายมาสอง ปาไปดิห้าสิบสาม เรียบร้อยครับรางวัลก้อนโตไปปาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ โอเคถือว่าใช้ได้คูณสิบหกแล้วอ้าว scatter มาอีกแล้วแม่งมาให้ลุ้นตลอดเลยนะให้เปล่ารอบนี้โอ้โหแตกไปครับสองร้อยสามสิบโอเค ยังมีโอกาสลุ้นครับ มามาดิมาดิมาโอเคครับสี่สามมีโอกาสลุ้นอีก ลุ้นต่อ เต้นตึ๊บๆยังไงลงมา ไม่ให้นะครับโอเคแตกอยู่นะได้มาสองร้อยเจ็ดสิบสามนะครับ
แหม่มันจังหอมฉุย
โอเค ถือว่าได้อยู่ในรอบนี้ปาไปไอ้เขียวร้อยสี่สิบสี่ครับ เรียบร้อยแตกยาวๆ อือหือ สวยงามครับอีกหนึ่ง free spin รอบสุดท้ายจ่ายไหมไม่ให้นะครับโอเคคุณผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับได้มาหกร้อยหกบาทนะ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ในรอบนี้นะครับโอเคสวยงาม ตอนนี้ก็กำไรมานิดนึงแล้วนะครับโอ้โหสมสมกับเป็นเกมกระแสจริงเลยนะสำหรับเกมสาวถ้ำนะครับค่อนข้างที่จะแจกดีพอสมควรในช่วงนี้นะ ถ้าเกิดใครมาเล่นเนี่ยผมบอกได้เลยว่า มีโอกาสน้อยที่จะขาดทุนนะครับ เพราะว่ามันแตกดีจริงๆนะนั่นไงแตกมาอีกแล้วครับเก้าบาท วายมาเคเก้าบาท สวยงาม อือหือสองบาทนะครับ โอ้โหเอ สิบครับ ได้ไม่ถึงบาทนะ โอ้โห อ่าได้เคมาครับสามบาท โอเคขอเพิ่มเบสละกันนะเอาเป็นหกบาทนะครับมาแล้วก็ทำการซื้อเลย สามร้อยบาทจัดไป โอเคกดเริ่มเลยนะครับ ได้มา กำไรนิดหนึ่งนะตอนนี้นะครับ โอเคสิบ โอ้โหได้ไม่ถึงบาท อ่าเก็บตัวคูณขึ้นไปเรื่อยๆครับ มาดิสิบวายเจ็ดบาทคูณแปด ยังไงไม่ให้โอ้โห โอเคสวยครับไอ้เขียวสี่สาม ได้อยู่ อีกสาม free spin นะครับคูณสิบตอนนี้ เงียบอีกแล้ว ขาดทุนหรือเปล่าวะรอบนี้ยี่สิบสี่บาทครับเค โอ้โหดูเหมือนจะขาดทุนยังไงไม่รู้ว่ะ นั่นไงเรียบร้อย โอ้โหเก้าสิบสี่แม่งขาดทุนนะทุกคน ไม่เป็นไรนะมาลุยกันต่อนะครับ อ้าว scatter ว่ะ ว่าไง ให้เปล่า โอเค ได้ มีโอกาสลุ้นอยู่ มา อีกตัวเดียว ขอ มา มา สิบเก้าบาท มีโอกาสลุ้นครับ ต้องให้แล้วแหละ หลายรอบแล้วนะ มาอย่างเงี้ย เอาโอเค สวยงามครับ เรียบร้อย ได้มาสี่ตัวคุณผู้ชม แตกนอกนะครับ โอเค เรียบร้อย ได้มาฟรีรอบนี้ไม่ได้ซื้อครับ จัดไป โอ้โห กว่าจะให้นะครับ แม่ในใน free spin เมื่อกี้สองรอบเลยนะ ที่มันไม่ให้เราเลยนะครับ รอบนี้มาข้างนอกไม่รู้จะแตกดีหรือเปล่า โอเค ได้สิบมาสิบสี่บาท ไม่จ่ายครับ อีกหก free spin ไม่ให้ อ่า โอเค สวยงามครับ ได้ไอแดงนะ เจ็ดสิบสอง เคมา สี่สิบสาม ยังไงให้ต่อเปล่า โอเค ปาเข้าไป หนึ่งร้อยสิบห้าบาทครับ เอ้ย คิวมา สี่สิบสาม เอาว่ะ หมาดิ สิบแปด ไปต่อเปล่า ไม่ให้ครับ หกสิบเอ็ด โอ้ย หมาดิ สีม่วงนะครับ ยี่สิบแปด เฮ้ย แตกนอกก็ถือว่าใช้ได้เนี่ย โอเค จบไปนะคุณผู้ชม ได้มา อ่า สองร้อยสิบเก้าบาทนะครับโอเคก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
ถึงแม้ว่าไม่ให้เยอะแต่ก็แตกนอกก็ยังยังดีนะครับ ที่มันจ่ายเรานะ อ่า ตัว อ่า ตัว A เจ็ดบาท อ่า J ครับ ไป ยาวไป นั่นแหละ อือหือ โอเค ขอเพิ่มเบสอีกนิดนึงละกันนะครับ เอาไปที่ อ่า สิบบาทละกันนะ มา อืม สิบบาท โอ้โห ยังไงก็อย่าลืม อ่า กดติดตามให้กันด้วยนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดซับ แล้วก็ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะ มาซื้อเลยในรอบนี้ ห้าร้อยบาททุกคน จัดไป เน้นๆครับ ห้าร้อย ไม่รู้จะแตกดีหรือเปล่า ลุ้นเอานะครับ หาไป ห้าสี่ สวยงาม เจมา เก็บตัวคูณเรื่อยๆครับ เคไหม โอเคสวย สี่สิบแปด ได้วายมาสอง หมาไปดิ หนึ่งร้อยบาทครับ คูณสิบ มา สิบ ไปต่อ โอเค ยังไง เรียบร้อยครับ ถือว่ามาดีนะ สองร้อยยี่สิบแปด บาทครับ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอเค ถือว่ามาดีรอบนี้ แต่ไม่รู้จะขาดทุนหรือกำไรนะ มา หนึ่งร้อยแปด บาท สวยงาม ปาไป ไปเรื่อยลูก ไปเรื่อย นั่นแหละ อ้าว scatter ว่ะ มีโอกาสลุ้นแตกในครับ มาไหม มา ไม่ให้ โอ้ หลายรอบแล้วนะ มาอย่างเงี้ย แต่มันไม่ให้สักทีนะครับ สามสิบหก บาท ปาไปเท่าไหร่ร้อยสามสอง อีกสาม free spin เฮ้ยมาอีกแล้วว่ะ scatter ว่ะ ให้เปล่าขอเหอะ ให้มั่งเหอะหลายรอบแล้วนะ ยังไงโอเคสวยครับเรียบร้อย ได้มาแล้วสี่ขออีกตัวนึงได้ไหม เรียบร้อยครับปาเข้าไปอีกสิบ free spin มันต้องอย่างนี้ดิหลายรอบแล้วแม่งไม่ให้นี่ไม่ใช่แล้ว โอเคครับสวยงาม คูณยี่สิบสองแล้วตอนนี้ แปดสิบบาท เออปาเข้าไปร้อยสามสองครับ เรื่อยๆอย่าเอาไปลูกพ่อ อือหือ ดูเหมือนจะเงียบหรือเปล่า อีกห้า free spin ยังไงเงียบ มาไหมขอหน่อย ขออีกนิดนึงโอเคครับได้เคมาร้อยเก้าสิบสองบาท ไปต่อร้อยห้าสิบหก สวยงามครับเรียบร้อยปาไป สามร้อยสี่สิบแปดบาทครับ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอเคซื้อในราคาห้าร้อยถือว่าคุ้มอยู่นะเนี่ยปาไปดิเก้าสิบแปด ขออืมสวยงามครับ ให้วายมาสิบนั่นแหละสองร้อยห้าสิบสอง
บ้า
เรื่อยๆไอ้เขียวอุ้ยไม่ไม่ให้ครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมแตกไปสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทครับ
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
เฮ้ย ถือว่าคุ้มนะเนี่ย ซื้อในรอบนี้ รอบสุดท้ายโอเคไม่ให้นะคุณผู้ชมโอเคก็จบไปแล้วนะครับได้มาที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ บาทนะครับ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
โอ้เราได้กำไรมาพันกว่าบาทนะ ตอนนี้จากทุนสามร้อยเราได้มา หนึ่งพันแปดร้อย นะคุณผู้ชม โอเคก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับก็ถือว่ากำไร อยู่นะถือถึงจะไม่มากแต่ก็กำไรนะทุกคนโอเคก็ สาวถ้ำก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ยังแตกดีนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องของผมไว้ด้วยนะครับในช่องสำรองของผมนะแล้วก็ช่องหลักนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันนะสำหรับนั้นนี้ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ